ไว
อันเจ้าเห็นบักขามอยู่อันหน้าบ้านบ่
เอาไปนำ เออ เก็บ เออ เก็บ เออ เออ โอ้ พี่ขวัญอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
เดี๋ยว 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 ให้น้องออก
โอเค อ่ะ พี่ขวัญลงมาเลยลูก
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย ยังล่ะ โอ้ ขวัญจีเลย มีแต่เก็บแท้
เก็บอีหลีวะ
แบ่งกัน แบ่งกันค่ะ แบ่งกันเล่น
ไหน ไหน คุณหมอฉีดยาตรงไหนให้
ไหน ไหน น้องไปฉีดยาเหรอลูกวันนี้
ตรงไหน ใส่สีบอกไอ้ป้าเบิ้ง
นี่อะไร พี่พลอย พี่พลอยนี่อะไรคะ น้องเหรอ
พี่ขวัญแบ่งให้น้องลูก แบ่งให้น้องด้วย ว่าแล้วแม่น่ะเอาลงมาหยัง
โอ้ย มันถืกขี้ตัวนี่
เก็บเลยป้า เก็บเลย เออ ป้าเก็บเลยป้า เอ้ย เอาไปล้างป้า ไปล้าง
ไปล้าง
ไปล้าง ไปล้าง
เหม็น เหม็น เหม็น
โอ้ย มันถืกอีหยังน่ะดำๆ นั่น เหม็นกระดอก ล้างก่อนนะลูกเนาะ
ตบดัก ตบดักไอ้ หายแล้ว
พี่ขวัญหายแล้ว
โอ้ย ระวัง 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 เว้ย เพื่อนอะปรบมือหัวเราะ ให้ตบดักไอ้ <laughs> เลยตีดักไอ้ โอ้โห ไอพี่ ไอเสี่ยงเจ้าขึ้นมาแฮงแท้ พี่ขวัญเดี๋ยวเพิ่งลงนะลูกนะ โอเค ลงได้ โอ้ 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 ไม่ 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 เอาขาลงดีๆ เออ ไม่ ไม่ น้องขึ้นไปใหม่เร็วลูกเร็ว โอ้ย เสียงใคร เฮ้ย เฮ้ย มานี่ มาเร็ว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  วาย อย่าห่วง เออ
ไป
ไป
กัน
เอา
ตัวกัน
<laughs> ตัว เสียงดังฟังชัด
ไป ไปล้างตัวกัน
ใครจะไปดูไดโนเสาร์
ไป ไปล้างปี้กัน
ใครจะไปดูไดโนเสาร์
ตูดกัน
กับพ่อเปลี่ยนเปิดแล้วที่ไปเบิ่ง
ไป ไปล้างเปิดกัน
อุ๊ย แม่ แม่ อย่า ป้าเอาออกแน่ป้า เออ เออ ป้า ป้า นู่นป้าข้างหลังนู่น ป้ารัด
ล้างแล้ว ป้ารัดล้างแล้วใช่ไหม ตากแดดเปียก
อึ๊บ เอาแม่กันอุ้มได้
ตากแดดแล้ว เหม็นตากแดด
20 อุ้ย ระวังแม่ แม่ แม่
เอาเนี่ย หนักกันยังเบากว่าสองคนอยู่เด้ จะอุ้มคนละสองคนน่ะ
เผื่อว่าอะไรหยอกไอ้ เออกินเลยกินเลยอ่ะพี่พลอยขึ้นลูกพี่พลอยขึ้นต่อเลย พี่ขวัญ พี่ขวัญอย่าร้องอย่ากรีดลูก อันหนึ่งสองจี้ เจ็บจัง
ขาแล้วพัด
ไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บ
ขาพัด
แม่นอันเหรียญมาให้ได้เป็นคันปกติเหรียญต้องเอาขาชิดไง
เดี๋ยวน้องนั่ง
ประวิตรเป่าน้อย
ออกก่อนลูก
โอ้บ่ได้เป่าเลยล่ะ เอา
แล้ว
โอ้ทับตีนนี่มันนี่ มาฮีมาร้องไง